สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่กันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็ลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะไหหลอดโค้งสุดท้ายแล้วนะ ไปดูบอลด้วยกันกับเจ๊ดำนะจ๊ะ แล้วก็พร้อมกับทัวร์มืออาชีพอย่างเรียวแฟนนั่นเองนะสองนัดที่เราพาไปอำลาเยือนคล็อปในแอนฟิลด์และอาจจะเป็นนัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะพี่ปรีลิเวอร์พูลดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนอีกหนึ่งเกมเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะ เดินทางกันวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคมนี้แล้วนะ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้า ที่นั่งสุดท้าย ยังไงติดต่อสอบถามไปได้เลยนะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หก ห้า เก้า สอง หรือ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม ห้า หก สอง สอง ห้า โทรไปได้เลยนะจ๊ะ จะได้สะดวกนะเขาให้ข้อมูลได้ดีมากเลยกับเรียวแฟน ไปดูบอลกับเจ๊ดำแล้วก็ไปอำลาเยือนคล็อปด้วยกันก็ได้นะสำหรับเด็กหงนะจ๊ะ ไปด้วยกันมันแน่นอน เอ้าใครอยากไปดูบอลกับเจ๊ดำนะจ๊ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะ ตอนนี้เหลือประมาณ สี่ถึงห้า ที่นั่งเท่านั้นเอง ไปดู สอง เกมนะจ๊ะอำลาเยือนคล็อปในแอนฟิลด์นะลิเวอร์พูลดวลกับแมนซิตี้อาจจะเป็นนัดตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะ อีกเกมหนึ่งประกอบรายการแล้วกันแมนยูไนเต็ดดวลกับเอเวอร์ตันที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะสองเกมนี้ติดต่อสอบถามไปได้ที่ ไลน์ แอด แอด เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า หรือโทรไปได้เลย ตามเบอร์โทรเมื่อสักครู่นี้ก็ลากถอยหลังไปนิดนึง แล้วก็เมมเบอร์แล้วก็โทรไปสอบถามรายละเอียดจากเรียลแฟนได้เลยนะ ไปดูบอลกับเจ๊ดำมันแน่นอน มาดูผลฟอร์ที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่พรีเมียร์ลีกของลิลีโอเฮ้ลิไฮเนเก้นเฮ้ลิสิงลิชางโอ้ยพอแล้วลิเบียนั่นเองนะจ๊ะเมื่อคืนนะมีหนึ่งคู่นะเอาฮิลาว เอฟ ซี เปิดบ้านเฉือนเอาซูคูไป สองหนึ่ง ไปต่อที่ลีกเดอร์ของอัลจีแพร อัลจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะแอสครูฟนะก็เปิดบ้านเสมอกับ ซี เอ บัตนาไป ศูนย์ศูนย์ เอาไปดูพรีเมียร์ชิพของเลบา เลบานอนนะจ๊ะเมื่อคืนมีหนึ่งคู่นะเอาอาเฮดเบรุตก็เปิดบ้านถล่มฉบับเอลบุ๊กไป สามศูนย์ อีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์นะและก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะหนึ่งคู่นะเบงกาลาลูรูเปิดบ้านเฉือนเชนนายินหนึ่งต่อศูนย์นะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวเอาไปดูเอเชียนคัพกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะอิหร่านนะก็แพ้เจ้าภาพกาตาร์ไปสองต่อสามนะจ๊ะทำให้นัดชิงชนะเลิศของเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามเนี่ยกลายเป็นกาตาร์เจ้าภาพดวลกับจอร์แดนนั่นเองนะส่วนเอฟเอคัพอังกฤษตอนที่ทำอัดคลิปเนี่ยฟอเรสต์เสมอกับบริสตอลซิตี้อยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะในช่วงพักครึ่งนะคู่นี้ใครชนะไปเจอกับแมนยูไนเต็ดในรอบห้านะส่วนอีกหนึ่งคู่นะนาทีสามสิบเจ็ดตอนนี้เนี่ยวิลล่าตามหลังเชลซีอยู่ศูนย์ต่อสองจบแบบไหนดูเอาได้เลยจ้าอ่านั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้ไปดูข่าวคราวนะครับฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่พวกพี่พรีกันแล้วกันนะจ๊ะอภิบุมาหามนอกนั้นจะแกโพในแชมป์ฤดูกาลที่แบบรู้สีแชมป์ฤดูกาลนี้ก็ลุ้นสี่แชมป์มันจะเก่งเกินไปแล้วแต่ว่าเรื่องก็ประกาศเราเราจะไม่จะหลักเรา <laughs> ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนะเทรนต์อเล็กซานเดอร์เดอะร่องตูดอาร์โนเนี่ยนะแบ็คขวา invert full back คนเก่งของพี่พี่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะก็เปิดเผยเผยเผยออกมาแล้วว่าเป้าหมายของพวกเขาในซีซั่นนี้เนี่ยนะช่วง สามสี่ เดือนที่เหลือตรงนี้เนี่ยนะอยากจะขึ้นรถบัสเปิดประทุนฉลองแชมป์ทั่วเมืองลิเวอร์พูลเลยเพื่อเป็นการฉลองและอำลาไปในตัวให้กับลูกพี่ใหญ่อย่างเยอร์เก้นคล็อปกุนซือ the normal one ที่เตรียมจะลงจากตำแหน่งกุนซือหงแดงในช่วงจบฤดูกาลนี้นั่นเองนะปิดฉากเก้าปีที่ทำงานกับลิเวอร์พูลนั่นเองและตอนนี้ก็ยังมีลุ้นทั้งสี่แชมป์อยู่ยังอยู่ในเส้นทางทั้งสี่แชมป์เลยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ เอฟ เอ คัพยูโรปาลีกและคาราบาวคัพที่เข้าสู่นัดชิงชนะเลิศดวลกับเชลซีเรียบร้อยนั่นเองนะโดยเทรนต์ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเทรนต์เองก็ช็อกเหมือนพี่ๆทุกคนละฮะถ้าเกิดอืมแม่ถ้าไม่ช็อกมากกว่าก็ต้องช็อกพอๆกันละฮะอันนี้พูดตรงๆนะฮะนี่คือความประหลาดใจที่พี่ เจ เค เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์พวกเรามากเลยฮะโอเคละมันไม่ใช่เรื่องดีนะฮะพี่ เจ เค อำลาทีมไปเนี่ยแต่นั่นคือการตัดสินใจของพี่ เจ เค เราก็ต้องเคารพแล้วก็ต้องให้เกียรติพี่ เจ เค นะฮะเทรนต์เองเนี่ยรักการทำงานกับพี่ เจ เค ในทุกวันทุกวินาทีทุกนาทีเลยนะฮะและแทบที่จะรอจบฤดูกาลนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะและเราจะสร้างความทรงจำด้วยกันขึ้นมาใหม่ให้จงได้เลยนะฮะอืมถ้าถามเนี่ยนะก็อยากจะขึ้นรถบัสเปิดประตูแล้วก็ขับไปรอบเมืองลิเวอร์พูลเลยนะฮะนั่นแหละฮะจะเป็นตอนจบที่แฟนๆลิเวอร์พูลนักเตะลิเวอร์พูลรวมไปถึงพี่ เจ เค คิดเอาไว้นะฮะนี่คือแรงกระตุ้นของพวกเราที่เหลืออยู่ในช่วงฤดูกาลนี้นะฮะเป็นแรงกระตุ้นสำคัญเลยฮะตอนแรกเริ่มฤดูกาลเราก็คิดแบบนี้แหละฮะแต่พอพี่ เจ เค ประกาศอำลาทีมเนี่ยเรายิ่งกระตุ้นตัวเองหนักเข้าไปอีกนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราจะพยายามอำลาพี่ เจ เค ให้สมเกียรติแบบที่พี่เขาควรจะได้รับเลยนะฮะเป้าหมายเราแบบนี้เราจะขึ้นรถบัสเปิดประทุนและฉลองไปทั่วเมืองลิเวอร์พูลอ่ะตามนั้นขอให้เทรนต์สมหวังก็แล้วกันจะนำอวยพรจากใจยิงตรงนี้ขอให้ได้เป็นรองแชมป์ทั้งสี่รายการเลยนะจ๊ะอ่ะไปต่อที่จมครกตำนานกองหลังที่ดีที่สุดในโลกของพี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็ออกมาชื่นชมนะเกมรับของไอ้ปืนใหญ่แฟนพเนียงอาร์เซนอลซึ่งไม่รู้จริงใจเปล่าก็ไม่รู้นะจมครกเนี่ยบอกเลยว่าแนวรับของปืนโตเนี่ยนะแข็งแกร่งดุจหินผาและเก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้แล้วและนี่แหละจะเป็นปัจจัยสำคัญเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเข้าป้ายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะอาร์เซนอลเนี่ยก็ชนะลิเวอร์พูลได้สามต่อหนึ่งเมื่อเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้แต้มห่างกับลิเวอร์พูลแค่สองคะแนนจอมครกให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอืมก็มองว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าลิเวอร์พูลของเกอร์ในทุกพื้นที่เลยนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่โดดเด่นที่สุดนั่นคือความแข็งแกร่งในเกมรับของพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าลิเวอร์พูลจะทำอะไรอาร์เซนอลไม่ได้อะเออเราดูเนี่ยเราไม่รู้สึกเลยว่าลิเวอร์พูลจะยิงอาร์เซนอลได้นะและที่ลิเวอร์พูลได้ประตูมันก็เป็นมาจากความผิดพลาดแล้วก็เป็นเป็นโชคอะเป็นดวงก็แล้วกันนะก็พูดไว้หลังเกมแล้วว่าไอ้ผลการแข่งขันแบบนี้เป็นเรื่องดีสำหรับแมนซิตี้นะมากกว่าอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลเองเขาก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าเขาชนะในนัดที่เหลือไปเรื่อยๆเขาก็มีโอกาสคว้าแชมป์นะก็ตามนี้ก็แล้วกันนะสำหรับเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญในการลุ้นแชมป์ไปยาวๆอ้าวตามนี้นี่คือจอมครกพูดถึงแนวรับของไอ้ปืนใหญ่แฟร์พเนียงอาร์เซนอลคู่แข่งลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ในซีซั่นนี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวข้ามมาดูเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหงผีเสียมปึกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะล่าสุดตกเป็นข่าวย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งสำหรับมาคัสเดอะเมา แรชฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะ หลังจากเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเตรียมจะหาตัวตายตัวแทนท่านประธานเป้อย่างเคลียร์เอ็มบัปเป้ที่ไม่ยอมต่อสัญญากับทีมและพร้อมจะย้ายออกจากทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้แบบฟรีๆ เป้าหมายเดียวของประธานเป้คือเรอัลมาดริดนั่นเองทำให้ตอนนี้เปเชเนี่ยนะเตรียมจะยื่นข้อเสนอเนี่ยนะมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดึงตัวดรแรชไปล่าตะข่ายไปลากเลื้อยให้ที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองโดยรายงานล่าสุดจาก คอร์ทออฟไซด์ ดอท คอม อันนี้ต้องฟังหูไว้สามหูแล้วจะนำบอกแบบนี้ก็แล้วกันนะเขาบอกมาแล้วว่าเปเชเนี่ยเตรียมจะกลับมาล่าดาวยิงทีมชาติอังกฤษให้ไปเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสให้ได้ในซีซั่นหน้านั่นเองโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยติดต่อมาแล้วนะในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาให้ค่าตัวยูไนเต็ดเท่าไหร่นี่เขาไม่ได้แจ้งแต่เขาบอกว่าค่าเหนื่อยที่จะมอบให้แรชชี่คือ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นและล่าสุดแรชชี่เพิ่งต่อสัญญาออกไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะรับค่าเหนื่อยทะลุ สามแสน ปอนด์ไปอีกหนึ่งคนและไปหมดในปี สองพันยี่สิบแปด ทำให้ตอนนี้ถ้าเปเชจะซื้อแรชชี่จริงๆค่าตัวก็จะน่าจะต้องจ่ายให้ยูไนเต็ดเยอะพอสมควรก็ต้องรอดูว่าจบฤดูกาลนี้เอ็มบัปเป้อำลาเปเชแรชชี่จะไปแทนที่หรือเปล่าซึ่งส่วนตัวยะดำนะขายเลยยูไนเต็ดเอาเงินมาแล้วมาเล่นแร่แปรธาตุกับนักเตะคนอื่นเพราะตอนนี้แรชชี่ ยี่สิบหก แล้วแล้วมันยังแบบมากึกมากักเก่งฤดูกาลหนึ่ง drop ฤดูกาลหนึ่งเก่งครึ่งฤดูกาล drop อีกฤดูกาลหนึ่งมันนะมันรอกันไม่ไหวนะส่วนตัวยะดำมองแบบนั้นพวกแกว่าไงไหนลองบอกกันหน่อยสิอ้าวไปดูตัวตายตัวแทนของแรชชี่กันบ้างอย่างอเลฮันโดกานาชายกานาโชหรือว่านิวเดอะมุ่งนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยนิวเดอะมุ่งเนี่ยนะก็ตอบคำถามแบบ รักคริสเตียโนโรนัลโดตำนานของอัลนาเซอร์แบบสุดจิตสุดใจสุดลิ่มทิ่มถูรูเลยนะซึ่งเขาไปออกรายการของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มหนึ่งเพจหนึ่งช่องหนึ่งนะและไอโซเชียลมีเดียนั้นก็ถามว่าถ้าให้เลือกสองทีมระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโกจะเชียร์ทีมไหนไอการ์นาโชหรือว่านิวเดอะมุ่งตอบง่ายๆเลย มาดริดสิไม่ต้องคิดเยอะตอบไปแบบนี้เลยซึ่งดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีรายนี้นะชื่นชอบคริสเตียโนโรนัลโดเป็นชีวิตจิตใจเลยก๊อปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการใส่รองเท้าไนกี้นะสไตล์การเล่นรวมถึงท่าดีใจซิวนี่ก็ไปก๊อปมาจากโรนัลโดแล้วเขายืนยันว่าเขาชอบโรนัลโดมากๆนั่นเองนะก็เลยตอบออกไปแบบนั้นนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่านักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาหลายคนก็ไม่พอใจการ์นาโชเพราะว่ามองว่าน่าจะเอาเลโอเนลเมสซี่ตำนานดาวเตะซ้ายฟ้าสางของทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นตัวอย่างมากกว่าคู่อริตลอดกาลอย่าง ซี อาร์ เซเว่น นั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูเรื่องคดีความของฮาร์รี่ แม็กไกวร์กันหน่อยกันละกันนะจ๊ะอดีตกัปตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะในวัย สามสิบ ขวบเนี่ยนะก็ขอยื่นอุทธรณ์โทษจำคุก ยี่สิบเอ็ด เดือนนะที่รอลงอาญาอยู่ตอนนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นที่เขาไปเที่ยวที่กรีซแล้วก็มีปัญหาชกต่อยทะเลาะวิวาทแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะไปถึงขั้นลงไม้ลงมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของกรีซก็เป็นเรื่องเป็นราวไปนะแล้วล่าสุดทนายความของแม็กไกวร์เนี่ยก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วว่าขอให้เลื่อนการพิจารณาโทษครั้งนี้ไปเป็นปีหน้าหรือปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะโดยทางการของกรีซเนี่ยเขาก็แถลงออกมาว่าการพิจารณาคดีของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ถูกเลื่อนออกไปแล้วเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาภายในหลากหลายเลยกับทนายความอัยการแล้วก็ผู้พิพากษาเพราะนั้นเราเลยเลื่อนการตัดสินคดีนี้ไปเป็น สิบสอง มีนาคม สองพัน พันยี่สิบห้า ก็คืออีกหนึ่งปีข้างหน้านั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าคดีนี้จะจบยังไงแต่ก่อนหน้านี้โดนลงโทษไปแล้วนะจากศาลชั้นต้นก็คือจำคุก ยี่สิบเอ็ด เดือนเลยนั่นเองแต่ว่ามีการรอลงอาญาเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ต้องจำจริงๆแล้วก็อาจจะเคลียร์คดีความได้ภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีตรงนี้นั่นเองนะอ่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งตำนานนักเตะของแมนยูไนเต็ดอย่างโรบินฟานเพอร์ซี่นะจ๊ะหรือว่า Flying Dutchman อีกหนึ่งคนที่มาช่วยยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นั่นเองนะกลับมาร่วมงานกับสโมสรแมนยูไนเต็ดอีกรอบหนึ่งนะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาเพื่อจะมาเข้าคอร์สอบรมแล้วก็เตรียมจะไปสอบ Pro License ซึ่งเป็นโค้ชที่จะคุมทีมได้ทั่วโลกนั่นเองนะก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็พยายามหาสโมสรที่จะกลับมาเพื่อร่วมงานเพราะว่าไอ้คอร์ส Pro License เนี่ยเขาบังคับว่าจะต้องมาร่วมงานกับสโมสรใดสโมสรหนึ่งอะไรแบบนี้นั่นเองนะซึ่งเป็นคอร์สจากประเทศบ้านเกิดเขาอย่างเนเธอร์แลนด์แล้วก็เลยเลือกมาร่วมงานกับคนบ้านเดียวกันอย่างเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนยูเต็ดนั่นเองนะซึ่งฟานเพอร์ซี่เนี่ยนะก็จะเข้ามาดูการฝึกซ้อมของแมนยูเต็ดนะแล้วก็ร่วมเวิร์กช็อปกับบรรดาสตาฟโค้ชด้วยเพื่อทำตามเงื่อนไขสำหรับการคว้า Pro License จากยูฟ่านั่นเองหนึ่งในเงื่อนไขที่สมาคมฟุตบอลดัตช์วางเอาไว้นั่นก็คือโค้ชที่เข้าคอร์สจะต้องไปใช้เวลากับสโมสรนอกประเทศฮอลแลนด์นั่นเองฟานเพอร์ซี่ก็เลยเลือกมาอยู่กับแมนยูเต็ดเพราะก่อนหน้านี้นะเขาเป็นโค้ชให้กับเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมอยู่แล้วในดัตช์ลีกนั่นเองนะเอาไปดูลูกรักของเจ๊กันหน่อยก็แล้วกันอย่างเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบริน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 พองนั่นเองนะจ๊ะในวัย สามสิบเอ็ด ปีไม่มีทีมมาตลอดเลยตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนถึงตรงนี้เนี่ยนะว่างงานมาเนี่ย หกเจ็ด เดือนก็ไปแล้วนะล่าสุดเตรียมจะเซ็นสัญญากับ เอฟ ซี โซลทีมดังจากเคลีกระดับแชมป์เคลีกเนี่ยนะสองปีด้วยกันนะในประเทศเกาหลีใต้เพราะเจ้าตัวเนี่ยเป็น free agent อยู่ก็เซ็นฟรีๆได้เลยนะก่อนหน้านี้เคยไปฝึกซ้อมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมก็ไม่เอาไปฝึกซ้อมกับอัลเอติฟาของสตีเฟนเจอราร์ดในซาอุดิโปรลีกเขาก็ไม่เอาเพราะว่าไปเรียกค่าเหนื่อยเขาแพงเกินไปสุดท้ายเจ้าตัวเริ่มเครียดนะก็ลงคลิปเกี่ยวกับการเล่นเวทซ้อมบอลด้วยนั่นทั้งที่ตอนที่มึงมีทีมอยู่เนี่ยมึงไม่เคยลงคลิปบอลเลยลงแต่คลิปเต้นลงแต่คลิปขายเสื้อผ้าลงแต่คลิปปาร์ตี้นะสุดท้ายก็เลยตัดสินใจปลดเอเย่นหรือว่าตัวแทนของตัวเองออกจากตำแหน่งไปหมดเลยหนึ่งในนั้นก็บอกว่ามีคนในครอบครัวด้วยเพราะว่าไม่สามารถหาทีมที่เหมาะสมกับเขาได้นะแต่ล่าสุดเตรียมจะเซ็นสัญญากับ เอฟ ซี โซค่อนข้างแน่แล้วเป็นระยะเวลา สอง ปีนะโดยเขาบอกว่าลินการ์ดเนี่ยมองไปถึงอนาคตหลังจากเลิกค้าแข้งแล้วว่าในเกาหลีใต้เนี่ยไลฟ์สไตล์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเหมาะกับตัวเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-sport นะเรื่องของแบรนด์เสื้อผ้าเจลิงที่แม่ทำรายจ่ายสูงสุดเลยในเกาะอังกฤษนะแล้วก็พวกแฟชั่นรวมไปถึงร้านอาหารด้วยนั่นเองก็ต้องรอดูนะว่าเจลิงเจ้าของรหัสลับตัวนี้เนี่ยนะสองปีกับ เอฟ ซี โซจะเป็นยังไงและหลังจากนั้นจะอยู่ในเกาหลีต่อไปเลยหรือเปล่านั่นเองอ้าวโชคดีนะลูกนะก็ขออวยพรให้ลูกรักของเจ๊มีความสุขแล้วก็กลับมาเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนานอีกครั้งที่ เอฟ ซี โซนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่พี่เบิร์ฟกันหน่อยก็แล้วกันดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ออกมาหนุนหลังเลยอยากจะเห็นปืนโตหรือว่าไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลเนี่ยนะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปครองให้ได้นั่นเองนะโดยเบอร์ตอฟเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้ว ยี่สิบ ปีผ่านไปปีนี้เป็นฤดูกาลที่ดีเหลือเกินกับผลงานของเขาดีกว่าฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่เบอร์ตอฟบอกว่าอยากเห็นปืนใหญ่ไฟพเนียงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้นะโดยพี่เบิร์ฟให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกเฮ้ยตอนนี้มีมาสามตัว ชิงแชมป์พรีเมียร์ลี กนั่นก็คือลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลด้วยก็เชื่อว่าพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีเหลือเกินที่จะชนะแชมป์นี้ให้ได้เพราะเพิ่งชนะลิเวอร์พูลไปแล้วก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเฮ้ยฟอร์มจากฤดูกาลก่อนตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะคว้าแชมป์ให้ได้เลยเพราะฉะนั้นพวกเขาเคยพลาดฤดูกาลที่แล้วเฮ้ยฤดูกาลนี้ต้องปรับปรุงให้ได้แชมป์นั่นคือดิมิท่าเบอร์บาตอฟหรือว่าเดือดเฉื่อยของเจ๊ดำเนี่ยก็บอกว่าอาร์เซนอลเหมาะแล้วที่เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้อ่ะรอดูอีกวันสี่เดือนไม่เกินนี้รู้เรื่องจ้ะอ้าวยังอยู่ที่ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลอีกหนึ่งเรื่องนะเป็นเรื่องของตำนานดาวเตะผมยาวอย่างเอมานูเอลเปอร์ตบ <laughs> เอมานูเอลเปอร์ตีนะจ๊ะอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะล่าสุดออกโรงมาสกิดมิเกล อาร์เตต้าไม่รู้สกิดกันอีท่าไหนอารมณ์ขึ้นบ่ไม่รู้เฮ้ยคนละสกิดแล้วนั่นแหละสกิดพิต้าบอกเฮ้ยเปลี่ยนเถอะวะตำแหน่งกัปตันทีมเนี่ยมาตินเดอะกัปตันโอเดการ์ดไม่เหมาะสมเลยเปลี่ยนเป็นเดแคลนน้องข้าวไรซ์ซะดีกว่านะซึ่งไลท์เนี่ยย้ายจากเวสต์แฮมมาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์แล้วมันก็เล่นเหมือนไม่ต้องปรับตัวเลยโดดเด่นเหลือเกินนะโดยปกติสัมภาษณ์แบบนี้ก็บอกว่าอืมตีว่าอาร์เซนอลชนะเพราะกองกลางนี่คือ key กับพวกเขาเลยนะตั้งพละกำลังเทคนิคแท็กติกจอร์จินโญ่นะน้องข้าวรวมไปถึงโอเดการ์ดเลยก็ยอดเยี่ยมหมดเลยแต่ถ้าจะพูดถึงน้องข้าวเนี่ยนะสำหรับตีเนี่ยนะนี่คือกัปตันของอาร์เซนอลเลยนะ character ก็ยอดเยี่ยมมีความเป็นผู้นำสูงมากแล้วก็มีบางอย่างที่มันไม่เหมือนนักเตะอาร์เซนอลที่มีอยู่แถมที่สำคัญนะคือมีอิทธิพลมากๆในเกมใหญ่ๆโอเดการ์ดเนี่ยนะทำเหมือนแหมชนะลิเวอร์พูลแล้วได้แชมป์ลีกอะไรแบบนี้นะใจเย็นเลยน้องมันแค่เกมหนึ่งเกมเองจะดีใจเลยเวอร์ขนาดนั้นวะก็ได้แค่สามแต้มเหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละนะทำไมต้องมีความสุขขนาดนั้นด้วยคือได้อยากจะมีความสุขเนี่ยรอให้ได้แชมป์ก่อนไหมนะโอเคล่ะไอ้มีความสุขในเกมชนะได้สามแต้มเนี่ยเข้าใจได้แต่ก็อย่าเวอร์นักมันต้องระวังโอ้โหวันนี้อคติล้วนๆเปิดตีก็โอเดการ์ดก็สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าเราชนะแล้วเราดีใจไม่ได้แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ดีใจเออนี่ก็พูดถูกจะได้มองว่าเขาจะชนะนัดนี้แล้วไปพลาดแชมป์ชนะนัดสามนัดแล้วไปแพ้อีกนัดหนึ่งหรือจะได้แชมป์แล้วดีใจได้หมดก็เรามีความสุขเราก็แค่แสดงออกว่าเรามีความสุขแค่นั้นเองอย่าไปอคติมากนักเออจริงๆเลยเชียร์อ่ะไปต่อกันที่เพื่อนซีจะดำหน่อยอย่างแจ็คเดอะดรังเกอร์กิลิชขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยนะจ๊ะตัวลูกทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดรับสัญญานะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับน้ำอัดลมยี่ห้อเป๊ปซี่นั่นเองนะจ๊ะที่นำมองว่าน่าจะเป็นรีเจนซี่มากกว่านะแจ็คนะเป๊ปซี่จะเหมาะหรือเปล่าแต่ล่าสุดก็เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้นะมีลำโพงโบสนะมีผลิตภัณฑ์พูม่าแล้วก็แบรนด์เนมชื่อกุชชี่นั่นเองที่แจ็คกรีลิชเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะล่าสุดแหล่งข่าวก็เปิดเผยเผยเผยจากเดอะซันซึ่งเรื่องพวกนี้เดอะซันมันแม่นเชื่อถือได้พวกข่าว gossip เนี่ยบอกว่าแจ็คกรีลิชเนี่ยรับทรัพย์หลักล้านปอนด์อีกครั้งหนึ่งนะจากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเป๊ปซี่นั่นเองนะแล้วข้อเสนอเนี้ยก็ทำให้แจ็คกรีลิชได้เล่นโฆษณาร่วมกับวินนี่โจนอดีตกัปตันทีมของจอมโหดวิมเบิลดันในยุค เก้าสิบ นั่นเองนะก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะออกฉายเมื่อไหร่ซึ่งเป๊ปซี่มองว่าแจ็คกรีลิชเนี่ยคือการลงทุนที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยในการดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำอัดลมชื่อดังนั่นเองนะแต่ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าน่าจะเหมาะกับน้ำดื่มที่มันมีฟองฟอดๆนะหรือไม่ก็ยกแล้วแบบหน้า เอออะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่าเป๊ปซี่นะอ้าวไปต่อที่อูไนเอเมรี่คนอู่ทองกุนซือคนเก่งของแอสตันวิลล่ากันบ้างล่าสุดเจ้าตัวก็ยืนยันบอกว่าอย่าได้อ้างเลยนะว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บทีมมีผู้เล่นไม่พอนู่นนี่นั่นเนี่ยนะต้องปรับตัวกับทุกสถานการณ์ให้ได้และตัวเขาเองก็ผู้จัดการทีมก็จะทำงานทุกอย่างให้ดีที่สุดในสถานการณ์ที่มันจำกัดจำเขียนนั่นเองนะโดยอูไนให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังมีการบาดเจ็บเยอะมากนะในทีมของเขาลูก้าดีนะจอห์นดูแรนเปาตอเรสอะไรพวกนี้เจ็บกันเยอะมากรวมไปถึงเอสลีคงซ่าก็เจ็บด้วยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าไออาการบาดเจ็บเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แผนการของพวกเราหรอกเราก็รู้อยู่แล้วเราก็รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับนั่นแหละแล้วก็ปรับตัวรับมือมันให้ได้อย่าไปอ้างอะไรเลยว่าคนเจ็บตัวเจ็บอย่างนั้นอย่างนี้เออเขาลงสนามไม่ได้เราก็ปรับตัวสิทำผลงานดีบ้างไม่ดีบ้างนักเตะมีบ้างไม่มีบ้างก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันเล่นให้มันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไว้แล้วก็ปรับตัวอยู่ตลอดแล้วอาการบาดเจ็บของผู้เล่นขาดนักเตะคนไหนไปแล้วก็หาคนใหม่มาเสริมนะดาวรุ่งบ้างตัวสำรองบ้างก็ช่วยๆกันเล่นตามนั้นแหละเราไม่อ้างอะไรทั้งนั้นอ่านี่ลูกผู้ชายตัวจริงสำหรับอูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะบอกเลยวิลล่าไม่อ้างเรื่องตัวเจ็บนะไปต่อกันที่ภรรยาสุดสวยของเตียโก้วัยรุ่นสามสิบเก้าซิลวาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติบราซิลและของฐานอากาศคารักเชลซีกันหน่อยแล้วจากก่อนหน้านี้นะคุณเบลเล่เนี่ยเมียของเตียโก้ซิลวาออกมาโพสต์นะบอกว่าถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วถ้ารอนานกว่านี้เนี่ยมันจะสายเกินแก้หลังจากเกมที่วูฟเนี่ยบุกมาชนะเชลซีได้ถึงเดอะบริดจ์นั่นเองนะทำให้ก็เป็นกระแสข่าวโหดราม่าเอ้ยช่างซับซ้อนและล่าสุดโปเชติโน่เองกุนซือร่างอวบของเชลซีก็เรียกเตียโก้ซิลวาไปพูดคุยกันเรียบร้อยบอร์ดบริหารบอกไม่พอใจกับข้อความนี้เพราะมองว่าก้าวก่ายแล้วก็เป็นการชี้นำให้สังคมเนี่ยนะมองเชลซีว่าตอนนี้มีปัญหาภายในอะไรแบบนี้ล่าสุดเบลเล่เนี่ยออกมาโพสต์ขอโทษเรียบร้อยเลยเขาบอกว่าขอโทษด้วยนะคะที่ความเดือดดาลหรือความโมโหร้ายของฉันเนี่ยนะคะในฐานะแฟนบอลของเชลซีคนหนึ่งเนี่ยมันทะลักออกมาแล้วมันก็ส่งผลกระทบมากขนาดนี้นะคะฉันเนี่ยนะคะรักทีมนี้และเชียร์ทีมนี้แบบเต็มตัวเลยนะคะสนุกมากกับการเก็บชัยชนะเก็บสามแต้มได้และฉันก็เลยเสียใจเวลาเราแพ้นะคะเราต่างต้องการสิ่งเดียวกันนั่นคือสามคะแนนและชัยชนะเพราะฉะนั้นสู้เขานะคะเชลซีโอ้โหกว่าจะมาแก้ต่างโอ้โหเขาเล่นข่าวกันยับเยินไปแล้วผัวเองก็โดนพอสเรียกไปคุยเรียบร้อยนะออกมาโพสแบบนี้ก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงหรือเปล่าเพราะโปเชติโน่เองก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาจะเก็บเรื่องที่เขาคุยกับเตียโก้ซิวาไว้เป็นความลับแต่เคลียร์กันเรียบร้อยและทุกอย่างจบอ่ะก็หวังว่าจะจบนะจ๊ะแม่ก่อนจะโพสต์ก็คิดตั้งนี้ก็ดีนะแม่เบลเล่นะอ้าวไปดูอีกหนึ่งเรื่องน่ารักน่ารักของเซกิโอเดอะป้อแป้เรกิลอนนะจ๊ะแบ็กซ้ายชอมเนจอฤดูกาลนี้มันเล่นสามทีมนะสเปอร์แมนยูไนเต็ดแล้วก็ล่าสุดไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะแล้วก็ไปตอบ retweet นะโพสต์ของไมเคิลโอเว่นตำนาน Baby Goal แล้วก็ตำนานของสโต๊กซิตี้เขาหลังจากโอเว่นเนี่ยนะโพสต์รูปคู่กับลูกชายที่ชื่อเจมส์โอเว่นในวัย สิบแปด ปีนะหน้าแม่งคล้ายเลกิลอนมากพวกแกเอเลกิลอนมันก็เลยเข้าไปแซวโอเว่นเนี่ยโพสต์ผ่าน Twitter ก็คือ ไอแอปพลิเคชัน X นั่นแหละบอกว่ายินดีต้อนรับสู่การเป็นผู้ใหญ่นะไอ้ลูกชายนะพ่อเนี่ยภูมิใจในตัวเองจริงๆเลยแล้วก็แฮชแท็กสิบแปดนี่คืออายุของลูกชายคือเจมส์โอเว่นลูกชายของไมเคิลโอเว่นพอไอเรกิลอนไปเห็นเฮ้ยหน้าเหมือนกูเลยก็เลยไปพิมพ์ retweet นะแล้วก็ตอบว่า dad ก็คือพ่อแล้วก็มีเครื่องหมายคำถามนี่พ่อเหรออะไรแบบนี้เพราะว่าหน้าของเรกิลอนกับหน้าของเจมส์โอเว่นแม่งคล้ายกันมากก็เป็นเรื่องตลกตลกน่ารักที่เรกิลอนมันก็ไปหยอกตำนานสโต๊กนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปต่อที่หนึ่งกองหน้าที่น่าจะย้ายทีมแน่ในช่วงซัมเมอร์อย่างไอแวนโตนี่นะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของเบรนท์ฟอร์ดในวัย ยี่สิบแปด ปีแล้วจะพ้นโทษแบนมา แปด เดือนจากการเล่นพนันติดงอมแงมเนี่ยนะล่าสุดโทมัสแฟรงก์กุนซือคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดก็ยืนยันแล้วว่าซัมเมอร์นี้เขาน่าจะต้องปล่อยตัวไอแวนโตนี่ออกจากเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างแน่แล้วนะโดยแฟรงก์ให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่ามันก็ชัดเจนนะว่าต้องปล่อยแล้วล่ะไอแวนโทนี่เนี่ยซัมเมอร์นี้แหละนะก็ต้องให้นางย้ายแล้วนี่คือนักเตะที่ดีที่สุดของเราอะเพราะนั้นเนี่ยเราก็คิดและตัดสินใจยังไงต้องขายให้มันแพงไว้ก่อนนะนะซัมเมอร์นี้แหละต้องขายแล้วเพราะถ้าซัมเมอร์หน้าเนี่ยจะเหลือสัญญาน้อยลงไปอีกก็เราก็รู้อยู่เนาะว่านักเตะอย่างโตนี่เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าที่จะเก่งกว่าเขาในช่วงเวลานี้มันก็หาได้น้อยแต่เราจำเป็นนะเราต้องปล่อยเขาไปเพราะนั้นเนี่ยซัมเมอร์เนี่ยก็คงแยกย้ายกันแหละหน้าหนาวที่ผ่านมาไม่มีใครยื่นข้อเสนอมานะก็คงเซอร์ไพรส์แหละถ้าเกิดสุดท้ายซัมเมอร์นี้จะมีไม่กี่ทีมสนใจในตัวเขาเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นน่ะก็คงต้องแยกกันอ่ะตามนี้ให้คำจำกัดความชัดเจนว่านี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยสำหรับโทมัสแฟรงค์พูดถึงไอแวนโตนี่นะจ๊ะซัมเมอร์นี้วิ่งกันได้ทันกันแล้วกันทีมที่อยากได้กองหน้านะเอาไปดูท่านประธานเป้กันหน่อยเคลียนเอ็มบัปเป้นะจ๊ะข่าวรายงานจากสื่อสเปนอย่างกาเดนาแซนเนี่ยนะเขาบอกว่าท่านประธานเป้เนี่ยนะเรียกค่าเหนื่อยกับเรอัลมาดริดในช่วงที่จะเซ็นสัญญากันฟรีในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยนะถึง ห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีโดยดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะหมดสัญญากับเปแอสเชเพราะนั้นเนี่ยโขกสัญญาใหม่กับทีมใหม่ได้เลยเพราะไม่มีค่าตัวและจะเรียกถึง ห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีที่ดำมองว่าอือหือเรียกขนาดนี้มันเยอะไปหรือเปล่านะกลายเป็นว่าตรงนี้นะจะมากกว่าที่เขารับอยู่กับเปแอสเชถึง สอง เท่าตัวเลยนะแล้วก็จะได้รับโบนัสในการเซ็นสัญญาด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปไม่มีค่าตัวนักเตะฟรีเอเจนต์ก็โขกกันเต็มที่แล้วเอารอดูแล้วกันนะอันนี้สื่อสเปนเขารายงานก็ฟังหูไว้สองหูนะจ๊ะเอาไปดูหนึ่งเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่ซวยของเฮจูจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดก็ได้นะจ๊ะล่าสุดลาลิก้าเนี่ยก็เปิดเผยเผยเผยแล้วว่ารายงานเหตุการณ์ที่มีการกล่าวอ้างว่าน้องจูดเนี่ยนะไปด่าเมสันกรีนวูดกองหน้าเพื่อนร่วมชาติที่ย้ายจากแมนยูไนเต็ดมายืมอยู่กับเกตาเฟ่ว่าไอ้นักข่มขืนในเกมที่ทั้งคู่เจอกันแล้วมาดริดชนะเกตาเฟ่ไป สองศูนย์ นั่นเองนะโดยเกตาเฟ่เนี่ยนะเขาได้ยินเรื่องนี้รู้ข่าวเรื่องนี้เขาก็เลยทำเรื่องร้องเรียนไปที่ลาลิก้า ลาลิก้าเองเนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าตอนนี้เตรียมจะส่งเรื่องนี้ไปให้คณะกรรมการการแข่งขันของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนตรวจสอบแล้วก็พิจารณาโทษของจูดเบลลิงแฮมนั่นเองก็ต้องรอดูถ้าจ้างนักอ่านปากมาอ่านแล้วมันเป็นคำนี้จริงนี่จูดเบลลิงแฮมอาจจะโดนทั้งแบนแล้วก็โดนทั้งปรับเงินด้วยนั่นเองนะอ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องราวของการิมเบนเซม่าบัลลงดอร์สองพันยี่สิบสองวันจะดำเซาซีฟังว่าเขากลับมาซ้อมกับอัลอิติฮัดเป็นที่เรียบร้อยแต่ ซ้อมเสร็จปั๊บไม่ยอมทำตามคำสั่งของมาเชโลกายาโดนะมีหนำซ้ำเมื่อวันก่อนแม่ง walk out ออกจากสนามซ้อมเลยสุดท้ายเนี่ยก็เลยโดน drop ออกจากทีมไปนะโดยดาวยิงวัยสามสิบหกปีเนี่ยนะเริ่มไม่มีความสุขกับฟุตบอลซาอุดิอาระเบียแล้วเองหลังจากย้ายมาจากมาดริดเนี่ยนะมาอยู่กับทางด้านของอัลอิติฮัดและรับค่าเหนื่อยสูงมากๆเลยนะฤดูกาลนี้ยี่สิบนัดยิงไปสิบสองประตูกับห้าแอสซิสต์แต่กลับมาซ้อมได้ไม่นานเนี่ยนะกลับมาซ้อมสายไม่พอแล้วนะไม่ยอมทำตาม session ที่มาเชโลกายาโดและสตาฟโค้ชวางไว้ถึงขั้นไม่พอใจแล้วก็เดินกลับบ้านเลยเดินออกจากสนามซ้อมทำให้ทีมงานของมาเชโลกายาโดเนี่ยก็ drop ทางด้านของคาริมเบนเซม่าออกจากทีมไปเลยนั่นเองเราต้องรอดูและทรงนี้นี่อยู่กันยากและถ้ากายาโดยังอยู่เบนเซม่าก็จะต้องไปหรือถ้าเบนเซม่าจะอยู่กายาโดอาจจะต้องปรับก็เดี๋ยวรอดูไว้จะดำเซาซีให้ฟังกันแล้วกันเนาะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซาซีในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok ไอ จี ไลน์ แอด เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยก็แล้วกันนะที่หายรอดนะเอาเหมือนเดิมนะเจอหน้าเจอตาฉันเนี่ยก็ต้องอวยพรพวกแกมีความสุขมากๆวันพฤหัสแล้วเว้ยพฤหัสศุกร์เดี๋ยวก็ได้พักผ่อนกันแล้วเสาร์อาทิตย์นี้ก็ลุยงานให้เต็มที่ลุยเรียนให้เต็มที่ลุยชีวิตให้เต็มที่เจอเรื่องอะไรยากๆยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะอ่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซาซีนะส่วนวันนี้ ไปเว้ย